สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการ Reaction Animation เรื่องตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานสองสำนักถังเลิศภพจบแดน อี พี สี่สิบแปด จ้า
ใช่แล้วทุกคน
กำลังที่จะแบบอะไรนะผนึกกระดูกวิญญาณต่างๆ
ใช่แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าใครมันเรียกหน้าโรงเรียนที่ผ่านมาอีกจาก อี พี ที่ผ่านมาเนาะ
จริง
แต่ว่าฉันเดาว่าน่าจะเป็นสำนักนั้นที่เคยอยากมาได้ตัวหวีเฮาไปแต่ไม่รู้ว่าใช่ไหม
เออไปดูกัน
ไปดูกันนะคะ
นะคะแต่ว่าก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับฝาก Membership ด้วยนะครับได้ดูคลิปก่อนใครคอนเทนต์พิเศษมากมายเราอยู่ใน playlist exclusive for member จ้าและยังมีปุ่ม Super Thanks ฝากกดให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณพี่เจดี วี ที วี นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปดูกันเลยจ้าสี่สิบแปดจ้า
ตอนที่สี่สิบแปด
กระดูกวิญญาณ
ไปอยู่ที่แขนแขนอะไรซ้าย
แขนซ้าย
พลังของข้าถึงระดับสามสิบแล้ว
ข้าก็ถึงสามสิบเหมือนกัน
รีบหัวออกมาเดี๋ยวนี้
โอ้ดูรุนแรงมาก
อยู่เข้า
ผู้อาวุโสมู่เกิดอะไรขึ้น
ไม่เป็นไรปล่อยให้พวกเสวียนจือไปจัดการเถอะ
เสวียนจือว้าวอาจารย์
โอ้
อาจารย์เหมือน adventure
เออ
ไปออกโรงโอ้มาแบบน่ากลัวมาก
จริง
ใช่ชัวร์พี่เต้ยสำนักนั้นแน่นอนชุดมันแบบคุ้น
โอ้โหมาแบบน่ากลัวมาก
จริงมืดฟ้ามัวดินสุด
ๆไปโอ้
ข้าประหลาดถูจะเปิดสงครามกับสื่อไหลเคอให้ได้เหรอ
โอ้โหมาเยอะมาก
ไม่ต้องพูดมากตัวพวกวี่ห้าวมา
อุ้ยมาตัวลูกเรา
เขามาพวกข้าเหรอ
เจ้าของเสียงที่พูดคือประมุขของสำนักดั้งเดิมตูปู้ สำนักดั้งเดิมมักกระทำ
สำนักดั้งเดิม
แต่พวกเขาปกป้องสิทธิสำนักตัวเองเต็มที่ วีเฮา เนตรวิญญาณเป็นวิญญาณยุทธดั้งเดิมสำนักดั้งเดิมจึงเห็นเจ้าเป็นคนของสำนัก พูดกันตามตรง สำนักดั้งเดิมศึกษาวิญญาณยุทธดั้งเดิมได้ดีกว่าใครในดินแดนพวกเขาจะต้องมีวิธีทำให้เนตรวิญญาณของเจ้าตื่นขึ้นอีกครั้งแน่
ตื่นอีกครั้งเหรอ
วิญญาณยุทธดั้งเดิมไม่เหมือนกับวิญญาณยุทธทั่วไป มันสามารถตื่นขึ้นได้อีกครั้งหลังจากตื่นขึ้น ระดับของวิญญาณยุทธจะเพิ่มขึ้นอีกขั้น
โอ้
ก็จะเพิ่มขึ้นอย่างรวด วีเฮา หากเจ้าอยากไปอยู่สำนักดั้งเดิมสื่อไหลเคอร์จะไม่ขวาง
สื่อไหลเคอร์เป็นบ้านข้าสำนักถังคือสำนัก
เลิศ
ชีวิตนี้ข้าเลือกแล้วจะไม่เปลี่ยนใจ และไม่มีวันเปลี่ยนเด็ดขาด
เออ
เจ้าเด็กดี
อาจารย์เขาดูเอ็นดูมากๆเลย
โอ้ย
เอาติเหมือนกัน อุ้ยแต่แสนปีเราน้อยกว่าเขา
โอ้โห
ปลิว
แบบเวลาอาจารย์สู้กันแล้วมันจะดุเดือด
จริง โห
เจ้ากับข้าต่างอยู่ระดับเก้าสิบแปดแต่ดูแล้วเจ้ามีวงแหวนแสนปีน้อยไปสองวง เจ้าขวางข้าไม่ได้หรอก
อุ้ย
แสงแห่งเทพสมุทร ท่านท่านยังไม่ตายอีกเหรอ
อดีตกลายเป็นเท่าฐาน จะอยู่หรือตาย ไม่จำเป็นต้อง
อุ้ย
เจ้าแค่รู้ไว้ว่าศิษย์ของข้าหัววีเฮาตัดสินใจแล้วว่าจะอยู่ที่สื่อไหลเคอ หากเจ้ายังตามต่อแยไม่เลิก ก็อย่าตำหนิที่ข้าจะไปขอคำอธิบายที่สำนักดั้งเดิม
ข้าจะเห็นแก่หน้าท่าน วันนี้ให้แล้วกันไป แต่เด็กคนนี้ สำนักเราจะไม่ปล่อยไปเด็ดขาด
ทำไมล่ะ ก็เขาเลือกแล้วอ่ะ
เขาเขียวไม่เปลี่ยนสายน้ำไม่หวนกลับพรหมยุทธเทพมังกร วันหน้าค่อยพบกัน
มันต้องมีอะไรแน่เลยอ่ะอีสำนักดั้งเดิมอ่ะ
เศร้าเจ๋อ ไปปลอบใจชาวบ้านในเมืองด้วยส่วนคนอื่นๆก็กลับไปเถอะ เหวียนจือ เข้ามานี่ แม้อยู่ระดับเดียวกันแต่ถูกตูผู้สื่อกดข่มมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ด้านความแข็งแกร่งของร่างกายวิญญาณยุทธดั้งเดิมมีความโดดเด่นกว่าจริงๆ
ข้าไม่ชอบท่าทางยโสของพวกนั้นเลย
ตอนนั้นพี่ชายของเขาประมุขคนก่อนของสำนักดั้งเดิมเขาก็เหิมเกริมเช่นนี้ ข้าต่อสู้กับเขาถึงโชคดีชนะมาได้แต่ปราณแท้ก็เสียหาย ทำให้ต้องพิการไปตลอดชีวิต พรหมยุทธเทพมังกร ไม่ได้เก่งกล้าเหมือนตอนนั้นอีกแล้ว
ผู้อาวุโสมู่อย่าพูดเช่นนี้เลยท่านเป็นเสาเทพคำทะเลของสื่อไหลเคอร์
อายุไขของคนล้วนมีขีดจำกัด ข้าสัมผัสได้ว่า ขีดจำกัดของข้าอยู่ไม่ไกลแล้ว
โอ้ย
อุ้ยท่านแต่
ไม่ต้องห่วง ถ้าแก่อย่างข้ายังไม่รีบตายเร็วๆนี้หรอก วีเฮา มานี่สิ
อย่ามีวันนั้นเลยทุกคน <laughs> เศร้าแน่เลย
เมื่อครั้งแรกที่ข้าได้เห็นเจ้า ข้าก็รู้ว่าเจ้าเป็นเด็กที่มีเรื่องราว ตอนนั้นถึงในตาของเจ้าจะสุขสกายแต่ในก้นบึ้ง ซ่อนความเจ็บปวดเอาไว้ จนเมื่อไม่นานนี้ความเจ็บปวดถึงได้หายไป ข้าเดาว่าโรงเรียนทำให้เจ้ารู้สึกว่ามีครอบครัว
อุ้ย
นี่น้ำตาจะไหลแทนเลย จริงเหมือนเขาไม่เคยมีเพื่อนมาก่อนเลยอ่ะ
เมื่อครู่ ข้าพูดกับตูผู้สื่อไปแล้วว่าเจ้าเป็นศิษย์ของข้าเขาสัญญาว่าตราบใดที่เจ้าอยู่ในสื่อไหลเคอเขาจะไม่มายุ่งวุ่นวายกับเจ้าอีก
เจ้าเด็กโง่ ยังไม่รีบคำนับอาจารย์อีก
ฮะ เอ่อ พระคุณล้นฟ้าโปรดรับการคำนับ
เด็กดีเอ้ยลุกขึ้นเถอะ
ขอบคุณอาจารย์
พวกเจ้าสองคนก็ถือว่าไม่เลว เซียวเซียว ต่อไปให้เจ้าเรียนรู้กับเสวียน
เซียวเซียวคำนับอาจารย์
เอาละเอาละละลุกขึ้นเถอะ
หวังตง เจ้าเองก็เป็นทาสแสงลงชื่อไว้เป็นศิษย์ข้าชั่วคราวก่อนก็แล้วกัน
โอ้ย
ผู้โสมู่ท่านไม่ยุติธรรมเลยข้ากับท่านล้วนเป็นทาสแสงแต่กลับรับอุ๋ยเฮาที่ไม่ใช่ทาสแสงเป็นศิษย์ทำไมลำเอียงแบบนี้ล่ะ
น่ารัก
เจ้าพูดถูกเลยงั้นข้าจะรับพร้อมกันสองคนเป็นกรณีพิเศษ
น่ารัก
ขอบคุณอาจารย์
เย้
วันนี้คึกคักดีจริงๆมีเพื่อนมาเยี่ยมเยือนเราอีกแล้ว
ข้ามาเอง
ใคร
อ้าวใครมาอีก
มากันเก่งจัง ใครยัง
สื่อไหลเคอร์เขารับแขกด้วยวิธีนี้เลย
ประมุขหอหมิงเต๋อเชิญข้างใน
ไม่นึกว่าจะให้
เอาสุริยันจันทรา
แขกผู้มาเยือนเชิญท่านเข้ามาได้เลยจริง ให้เซียนหลินเอ๋อพาคนไปตรวจดูที่ป่านอกประตูเมืองทางเหนือที่นั่นมีของดี
ครับ ผู้อาวุโสคือประมุขหอเทพสมุทรเหรอไม่ทราบว่านามของท่านคืออะไร
ข้ามีราชทินานามว่าเทพมังกร
ที่แท้ก็ผู้อาวุโสมู่เอินพรหมยุทธเทพมังกรข้าน้อยจิ้งหงเฉินเสียมารยาทแล้ว
เจ้ามาที่นี่เพื่อขอดาบพิพากษาคืนสินะ
อืม
ดาบนั่นเกือบทำลายชีวิตนักเรียนข้าโปรดอภัยที่ไม่อาจคืนให้ได้
ตากระตุกเลย
เว้นแต่เจ้าจะช่วยนักเรียนคนนั้นได้
ขอข้าได้พบเด็กหน่อย
ต้องถอดจิตไปไปตามอย่างนี้นะ
พี่เสี่ยวเถา
เรื่องประหลาดตีกลับ พลังมืดในวิญญาณยุทธของนักเรียนคนนี้ได้ยึดครองร่างหลักถูกดาบพิพากษากระตุ้นให้ปล่อยออกมา ไม่ว่าจะกดข่มเอาไว้หรือขจัดทิ้งไป ล้วนทำให้ร่างนางแหลกเหลว การปิดผนึกเอาไว้เช่นนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดในตอนนี้
เออ
เมื่อเป็นเช่นนี้ ก็โปรดอภัยที่ข้าไม่อาจคืนดาบพิพากษาให้ได้เชิญไปที่ชั้นสองข้ายังมีเรื่องที่จะพูดคุยกับเจ้า
ประมุขหมิงเต๋อเชิญ
อะไรอ่ะ
อืม
ทำอะไรมันเนี่ย
บอกข้าได้ไหม หอเทพสมุทรกับหอหมิงเต๋อใครแกร่งใครอ่อนแอ
เพราะไม่ได้รู้จักหอเทพสมุทรรอบด้านผู้น้อยไม่กล้าวิจารณ์ส่งเดชขอยกตัวอย่างข้ากับผู้อาวุโสเสวียนในรัศมีร้อยเมตรผู้อาวุโสเสวียนย่อมชนะหากเพิ่มระยะเป็นพันเมตรข้าจะหนีไปได้อย่างปลอดภัยหากว่าเป็นหมื่นเมตรข้ามั่นใจว่าข้าชนะแน่หากเปลี่ยนเป็นการสู้รบกันแล้วก็หอหมิงเต๋อต้องชนะ
ดูเจ้ามั่นใจมาก
หากเป็นสงครามอาวุธวิญญาณย่อมได้เปรียบกว่าแน่นอน
อืม
ข้าเคยไปเยี่ยมชมหอหมิงเต๋อของพวกเจ้ามาแล้ว การพัฒนาด้านอาวุธของพวกเจ้าล้ำหน้าเกินกว่าที่ข้าเคยจินตนาการ
เขาเคยไปที่หอหมิงเต๋ออย่างไร้ร่องรอยซึ่งนั่นหมายความว่าระบบเตือนภัยของหอหมิงเต๋อใช้กับเขาไม่ได้เลย
บางทีสักวันในอนาคตอาชีพวิญญาจารย์นี้อาจถูกแทนที่อย่างสมบูรณ์ก็เหมือนกับที่อาวุธวิญญาณเข้าแทนที่อาวุธลับของสำนักถัง
ผู้อาวุโสข้ามีเรื่องหนึ่งอยากขอร้องข้าหวังยิ่งนักว่าโรงเรียนท่านกับโรงเรียนวิศวกรเราจะแลกเปลี่ยนนักเรียนกันได้ข้ารับประกันความปลอดภัยให้นักเรียนของท่านได้วิทยาการอันล้ำสมัยในหอหมิงเต๋อจะถ่ายทอดโดยไม่ปิดบัง
อ่าคิดว่าเด็กเมิ่งหงเฉินคงได้รับผลกระทบจากพิษของวิญญาณยุทธตัวเองเข้าแล้วสินะ
อ๋อ
หากว่าประมุขเชื่อใจข้าก็ส่งเด็กคนนั้นมาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่สื่อไหลเคอได้
อืม
คุณธรรมสูงส่ง
ฮัววีเฮาเป็นศิษย์ที่ข้าเพิ่งจะรับเอาไว้เขามีพรสวรรค์ในด้านอาวุธวิญญาณมากข้าจะให้เขาไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่โรงเรียนของ
แลกกันเหรอ
เฮ้ย
เจ้าต่อไปเขาจะเป็นนักเรียนของเจ้าจิ้งหงเฉินเช่นกันเจ้าจะไม่แสดงน้ำใจหน่อยเหรอ
หงเฉินคือพี่ใส่หมวกใช่ไหมนะ
นี่เป็นวิญญาณป้องกันระดับเก้ามีชื่อว่าหงเฉินพิทักษ์ขอมอบให้กับเขาเป็นของขวัญเพื่อแสดงมิตรภาพของสองโรงเรียนข้ามานานแล้วคงต้องกลับจักรวรรดิเสียทีเพื่อไปจัดเตรียมเรื่องการแลกเปลี่ยน
ใช่
อืมอืม
ผู้อาวุโสมู่
ได้มาไหม
ได้มาแล้ว
อะเกิดอะไรขึ้น
แย่แล้วท่านผอเราถูกลอบโจมตีครับ
สารเลวถ้าข้ารู้แต่แรกข้าคงติดตั้งระเบิดเวลาในอาวุธนี่ไปแล้วสื่อไหลเคอร์เราจะได้เห็นดีกัน
จิ้งหงเฉินนั่นซ่อนปืนใหญ่นำวิถีแปดช่องระดับเก้าไว้นอกเมืองสื่อไหลเคอร์แล้วเล็งมาที่โรงเรียน ก็เลยรื้อเอาอะไหล่มาซะ
ที่อาจารย์บอกว่ามีอะไร
ปืนใหญ่อาวุธนำวิถีระดับ
อยู่ข้างนอก
คราวนี้การวิจัยอาวุธของเราได้พัฒนาไปอีกก้าวแน่
น่ากลัวใช่ไหมที่แท้ตอนที่เขาเจรจากับผู้อาวุโสมู่ก็เล็งปืนใหญ่มาที่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ตลอดพร้อมจะตายทุกเมื่อ
เขาช่างเจ้าเล่ห์นะ แต่ข้ากลับต้องไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน
เฮ้ยฉากใหม่ ใช่ไหม
สแกน คิว อาร์ code เหรอ
ไปสิในเมื่อบัตรมาเจอแล้วก็มีวาสนากัน อยากจะมีวิญญาณยุทธคู่แบบข้าหรือเปล่า
อยากค่ะ
สแกน คิว อาร์ code
เออ
ติดตามทีวีแชร์
จบไปแล้วค่ะทุกคน
เฮ้ย
เส้นเรื่องใหม่กำลังเกิดขึ้นกับการที่จะต้องไปแลกเปลี่ยน
จริงเนี่ยแหละนะ มันคือน่าน่าจะทำให้เกิดการเรียนรู้แล้วก็น่าจะมีมิตรภาพแหละ
มิตรภาพของสุริยันจันทรากับสื่อไลเคอร์เนาะ
แต่ ใช่คิดคิดว่าเขาน่าจะ
น่าจะ
เขาเรียกว่าไงอะหมายถึงว่า พอ
ได้ได้ได้เรียนรู้
มีการเออแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วมันน่าจะมีความคิดอะไรที่มันเปลี่ยนไป
เข้า อกเข้าใจเออได้เหมือนได้พูดคุยกันมากขึ้น
ใช่
จากกับการแลกเปลี่ยนกันครั้งนี้ก็น่าก็น่าจะมีผลดีต่อ
ใช่ จริง
ต่อเราในอนาคตเนอะ
จริงนี่คิดว่าอย่างแบบหวีเฮาอ่ะก็คือเด็กดีมากๆอ่ะเลยรู้สึกว่าการไปของเขามันน่าจะ
ส่งเสริมให้สุริยันจันทรามันดีขึ้น
ใช่น่าน่าจะเข้าใจเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว น่าจะเป็นเป็นเป็น
จริง
เป็นเวที่ดีในแง่ของการดำเนินเรื่องเนื้อเรื่องความสัมพันธ์ของทั้งสื่อไลเคอร์กับสุริยันจันทรา
ใช่ ต้องบอกว่าทันกันนะ
จริง
เพราะว่าแต่ต่างคนต่างแบบรู้รู้กันว่าใครจะทำอะไร
ใช่
แล้วก็ไปจัดการเบรกเอาไว้ได้ถูกจุดอะไรอย่างเงี้ยเออ
ที่สุดอ่ะ
ใช่
แต่
ผู้อาวุโส
สำนัก
เจ๋งมาก
แต่สำนักดั้งเดิมเนี่ย
สำนักดั้งเดิมน่ากลัวเนาะ
มัน มันไม่ธรรมดาทุกคน
ใช่
คือขนาดขนาดอาจารย์ยังบอกเลยว่าเป็นสำนักที่แบบว่าสุดยอดเหมือนกัน
คือเหมือนกับพอเขารู้พวกเกี่ยวกับพวกวิญ
วิญญาณดั้งเดิมอะไรอย่างเงี้ย
วิญญายุทธดั้งเดิม วิญญาจารย์ดั้งเดิมอะไรอย่างงี้เนาะมันเลยทำให้เขาสามารถพัฒนาให้มันได้ทะลุแบบทะลุขีด
มากกว่ามากกว่า
ของมันอะไรเงี้ย
คือถ้าเกิดว่าเรามองในแง่ของของข้อเท็จจริงก็คือว่า
อืม
ถ้าถ้าเกิดว่าถ้ากับหวีเฮ้าเราไปอยู่ดั้งเดิมอะ
อ่ะ
น่าจะพัฒนาได้ก้าวกระโดดกว่า
ใช่ก็คือยิ่งพลังเนตรวิญญาณเนี่ยน่าจะทะลุเป้าแน่นอนได้แบบ ได้เขาเรียกว่าอะไรอะได้ใช้มันอย่างเต็มประสิทธิภาพ
ใช่แต่เขาก็คือเลือกสื่อไลเคอร์แล้ว
อะไรเงี้ย ใช่เพราะฉะนั้นสำนักดั้งเดิมก็ใจเย็นก่อน
จริงรู้แต่ว่าแบบ พลังเขาก็ดูรุนแรงนะแล้วบุกมานี่คือบุกมาโอ้โหเกือบคนทั้งโรงเรียน
จริงคือเหมือนเขาเก่งจริงแหละหมายถึงว่าแบบเขารู้พลังของเขาว่ามันควรจะดึงอะไรยังไงตรงไหนมาใช้ทำให้แบบนั่นแหละมันเต็มประสิทธิภาพทุกคนแล้วก็คือเอาวินแหวนเอาวินแหวนเลยวะเอาวงแหวนเออเอามาข่มกันสุดฤทธิ์กับอาจารย์ไม่ไหว
นี่แล้วนี่อยากรู้นะแบบทำไมเทพสมุทรเป็นมังกรแล้วอะ
อืมเขาเรียกว่าอดีตเทพสมุทรใช่ไหม
เออใช่ไหม
เหมือนได้ยินว่าแบบนั้น
เนาะ
อาจจะมีคนหลังจากถังซานเพราะผ่านไปตั้งเป็นหมื่นๆปีปะอาจจะต้องมีคนเข้ามาแบบสืบสานต่ออะไรใดๆหรือเปล่า
เพราะว่าภาพจำของเราก็คือเป็นแบบเหมือนแบบเทพหล่อๆมันในภาคหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแต่พอนี้แบบอยู่มังกรมาทำไมเป็นร่างมังกรเพราะว่า
คือคือเทพสมุทรตอนที่ก่อนที่ถังซานจะได้ไปเป็นเทพสมุทรใช่ไหม
ใช่
เขาเวลาเวลามีเทพขึ้นมาแทนที่ต้องต้องมีการสลับอะไรกันไหม
ไม่รู้
อันนี้ไม่แน่ใจนะทุกคนเอาจริงๆก็คือไม่แน่ใจการแบบว่าการขึ้นเป็นอะไรยังไงอะไรแบบเนี้ยทุกคนสามารถอธิบายได้ถ้ามันไม่ spoil นะแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามันจะ spoil ก็ก็
ก็กันไว้ก่อนกันไว้ก่อนบอกว่าหรือบอกว่า
เดี๋ยวก็รู้ค่ะพี่
บอกว่าเออเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ค่อยรู้ไปเองละกันอย่างเงี้ยก็พอเนาะเพราะว่าอันเนี้ยก็งงว่ะตอนดูอะเพราะว่าภาพเทพสมุทรที่เราเคยเจอมันจะไม่ใช่มังกรจะเป็นมนุษย์เป็นแบบเป็นเป็นร่างคนนะออกปะ
ตอนที่เคยมาช่วยถังซานอะไรต่างๆ
ต่างๆอะไรเงี้ย
แต่ว่าพอตอนถังซานจะเป็นถังซานก็ได้ได้เป็นสองสองเทพใช่ไหมนะตอนนั้น
เออซิงหลัวด้วย
เข้ามาด้วยเพราะว่ารับพลังอะไรสักอย่างตอนนั้นไม่ไหวอะไรยังไงใดๆนี่แหละก็คิดว่าอาจจะต้องมีคน
อะไรสักอย่าง
สืบทอดเทพสมุทรแทนหรือเปล่าคืออาจจะเป็น
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ว่าจริงๆถ้าเกิดสมมติเป็นเทพแล้วอ่ะก็จะไม่ใช่มนุษย์เพราะว่าถ้าเป็นเทพ
อันนี้คือจำไม่ได้
ก็จะไม่ตายเพราะว่าเหมือนกับมันจะบรรลุไปอีกขั้นหนึ่งเลยแต่ว่าท่านอูโสมู่เนี่ยท่านท่านบอกว่าท่านมีอายุไข
เออ
อันนี้อันนี้ไม่แน่ใจแหละว่าว่าว่าอะไรยังไง
มันอาจจะเป็นมันมันอาจจะเป็นประเด็นที่เราเคยรู้แต่เราก็ลืมไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเอออันนี้ต้องขออภัยทุกคนด้วยจริงๆมันก็เป็นเวลานานอยู่ที่ผ่านมา
ใช่
นะจากอันนั้นประมาณสองร้อยกว่าตอนอันนี้ก็
สี่สิบกว่าตอน
สี่สิบกว่าตอนแล้วทุกคนบางทีก็อาจจะมีหลงลืมประเด็นอะไรยังไงบ้างก็นั่นแหละถ้าไม่เป็นการ spoil ก็สามารถอธิบายเพิ่มเติมให้เราเข้าใจได้นะคะแต่ว่าถ้าอะไรที่มันจะรู้อยู่แล้วในอนาคตก็ปล่อยพวกเราไป
บอกว่าเออเดี๋ยวพี่รู้เองค่ะพี่รอดูต่อไป
เออรอดูนะอะไรแบบนี้ไม่ต้องไม่ต้องรีบบอกเรานะทุกคนถามไปงั้นแหละ
แต่มันกำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเธอฉันรอติดตามตอนที่เขาไปแลกเปลี่ยนแล้วเขาจะส่งใครมา
ถ้าจำชื่อไม่ผิดก็น่าจะเป็นพี่ที่ใส่หมวกไหม
เออ
นะคุณนั่นแหละหงเฉิน
ต้องลองดู
สักอย่างหนึ่งทุกคนบางทีก็ยังลืมชื่อกัน
เออแต่สงสารพี่หมาพี่หมาจะหายปะพี่หมาจะหายไหม
น่าจะต้องมีวิธีแก้แต่ว่าวิธีนั้นคืออะไรแล้วการที่จับน้ำแข็งนั้นของอาจารย์คืออะไร มีนัยยะหรือเปล่าสังเกตไว้ก่อนแต่ไม่รู้เหมือนกันว่ามีประโยชน์อะไรหรือเปล่า
ไม่มีค่ะแค่
อ๋อจริงๆเขาแค่จับเฉยๆพี่ไม่มีอะไร ก็ไม่รู้แหละมันก็น่าสงสัยเพราะว่าเขาก็มีความคิดที่ไม่ได้บริสุทธิ์ขนาดนั้น
จริงเพราะเขาก็จะมาจะมาทวงอีดาบของเขาคืน
เอ อจะมาเล็งปืนใหญ่ใส่โรงเรียนเราอีกตั้งหลายจุดนะ แต่ก็นั่นแหละรู้ทันอาจารย์เราเก่งมากนะคะทุกคน
จริงค่ะ ไว้
เออ
รอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน
ใช่
สี่สิบเก้า มาแน่รอเลย
ใช่รอก่อนนะจ๊ะ
ใช่ วันนี้พวกเราทั้งสองคนลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย